พูดถึงอีกหนึ่งหุ้นที่มีความร้อนแรงมากในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือหุ้นอย่าง Reddit นั่นเองครับ Reddit เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มชุมชนระดับโลกนะเพื่อนที่สร้างความฮือฮาตั้งแต่ ไอ พี โอ เข้าตลาดนะ จริงๆ Reddit เนี่ยเขาอยู่มานานมากๆแล้วนะเพื่อน ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้า นะ เป็นแพลตฟอร์มที่คนเนี่ยมารวมตัวกันนะเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความสนใจหลากหลายรูปแบบนะเพื่อน จุดแข็งของ Reddit ก็คือเนื้อหาที่สร้างโดยผู้ใช้นะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพสูงนะ เนื้อหาเหล่านั้นนะครับมีคุณค่าแล้วก็ถูกค้นพบได้ง่ายนะ Reddit เข้าตลาดเมื่อมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะเพื่อน ด้วยราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ เหรียญต่อหุ้นนะฮะ และพอเข้าตลาดปุ๊บนะ ราคาก็พุ่งขึ้นนะครับ พุ่งเอาพุ่งเอานะ จนราคาในตอนนี้เนี่ย จนถึงณวันนี้เพื่อน Reddit พุ่งมาเกือบ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นับตั้งแต่ ไอ พี โอ นะ และไตรมาสของ Reddit ที่ประกาศออกมาก็ ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ในทุกๆไตรมาสนะฮะ ทั้งรายได้แล้วก็กำไร ตอกย้ำความน่าสนใจของหุ้นนี้มากยิ่งขึ้นนะ ทีนี้นะครับ ดูกันหน่อยนะว่า Reddit เนี่ยทำเงินได้อย่างไรนะเพื่อน Reddit นะครับ มีการทำเงินอยู่ สาม รูปแบบนะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการโฆษณาหรือ advertising นั่นเองนะครับ นี่คือรายได้หลักของบริษัทนะ โดยคิดเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จุดเด่นที่ กำหนดเป้าหมายการโฆษณานะครับ ที่ทำให้บริษัทนี้เนี่ยยิงโฆษณาได้อย่างแม่นยำนะ ไปยังชุมชนย่อยต่างๆนะเพื่อน รายได้จากโฆษณาเนี่ยเติบโตแบบเป็นกอบเป็นกำนะ และในไตรมาสที่สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ก็พุ่งขึ้นถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าเป็นรายได้ที่โตได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ อันที่สองนั้นเพื่อนก็คือสมาชิกแบบพรีเมียมนั่นเองนะครับ ใครนะครับที่อยากเป็นพรีเมียมนะก็ต้องสมัคร Reddit Gold นั่นเองเพื่อนๆ จะให้ประสบการณ์นะครับที่ไร้โฆษณาและมีฟีเจอร์พิเศษนะครับ รายได้ส่วนนี้ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะเพื่อน และอันที่สามนะครับ ความร่วมมือหรือว่า Partnership นั่นเองนะครับ นี่คือแหล่งรายได้ใหม่ที่น่าจับตามากๆของ Reddit นะครับ Reddit ได้จับมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ เทคโนโลยีหลายแห่งนะ ไม่ว่าจะเป็น Alphabet นะ หรือว่า Google นะ และ OpenAI นะครับ Microsoft นะ เพื่ออนุญาตให้ใช้ข้อมูลนะครับ Data Licensing นะ โดยเฉพาะข้อมูลที่สร้างโดยผู้ใช้นะ ซึ่งมีค่ามากนะครับ ที่บริษัทอย่าง Google แล้วก็ Microsoft อยากได้นะครับ สำหรับการฝึกแล้วก็เทรนโมเดล เอ ไอ นั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้ Reddit เนี่ยกลายเป็น เหมือน raw material หรือว่าสารตั้งต้นครับ ที่จะเอาไปเทรน เอ ไอ สำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านั้นมากๆนะครับ และรายได้ในส่วนนี้ที่ขาย Data ให้กับ Google แล้วก็ Microsoft เนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายได้นะครับ ที่มีอัตรากำไรค่อนข้างสูงมากนะครับ และมั่นคงกว่าการขายโฆษณาแบบเดิมๆมากๆนะเพื่อน สามโมเดลนี้นะครับ ทำให้ Reddit เนี่ยสร้างเงินได้นะครับ อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับจุดแข็งที่ผมมองว่า Reddit เนี่ย มีความโดดเด่นนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ไปโฟกัสที่หุ้นนี้นะ อันที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ ชุมชนแล้วก็เนื้อหาของ Reddit เนี่ยเป็นแบบที่คนสร้างขึ้นมาจริงๆครับ มีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ถูกค้นพบได้ง่ายนะ search เจอง่ายมากนะครับ ทำให้แพลตฟอร์มของ Reddit เนี่ยค่อนข้างเป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีนะครับสำหรับทั้งผู้ใช้แล้วก็ เอ ไอ นะ สงสัยอะไรนะครับก็ไปตั้งกระทู้ไปโพสต์ถามนะ ก็จะมีคนที่มีความรู้นะ หรือว่าคนที่มีประสบการณ์เนี่ยเข้ามาตอบนะเพื่อนนึกสภาพเหมือนพันทิปบ้านเรานะ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ประมาณนั้นนะเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ไวรัลนะฮะ หรือว่าใครที่อยากจะหาข้อมูลเชิงลึกนะฮะ ก็สามารถ search ใน Reddit ได้เช่นเดียวกันนะครับ และข้อมูลค่อนข้างอัปเดตด้วยนะครับ อันที่สองนั้นเพื่อน การลงทุนใน เอ ไอ นะฮะ Reddit นะครับกำลังพัฒนาฟีเจอร์ เอ ไอ นะครับ อย่าง Reddit Answer นะครับ ที่ช่วยปรับปรุงประสบการณ์นะครับให้กับผู้ใช้ที่มีศักยภาพ ที่จะกลายเป็นนะครับปลายทางของการค้นหาที่แท้จริงนะครับ เอ ไอ จะมาช่วยให้การค้นหาของเราเนี่ยแม่นยำนะครับ แล้วก็เที่ยงตรงข้อมูลเนี่ยมีการกรองนะครับให้ถูกต้องนะมากยิ่งขึ้นนะครับ และอันที่สามนะเพื่อนจุดแข็งของ Reddit นะครับก็คือโอกาสจากการขายข้อมูลนั่นเองนะครับ การอนุญาตให้บริษัทยักษ์ใหญ่เข้าถึงนะครับ ข้อมูลที่ Reddit มีนะถือเป็นแหล่งรายได้ที่ผมว่ามั่นคงฮะแล้วก็มันก็ไปตามยุคตามสมัยนะ เน้นย้ำถึงศักยภาพในการเติบโตในระยะยาวนั่นเองนะครับ เรามาดูประวัติการเติบโตของหุ้นนี้กันหน่อยนะครับ Reddit หุ้นจากประเทศอเมริกานะฮะ Market Cap ในตอนนี้นะเพื่อนเป็นหุ้นขนาดใหญ่แล้วนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า billion นะครับ ไอ พี โอ นะครับเมื่อมีนาคมนะอยู่ที่ เจ็ด billion นะครับ แล้วก็หลัง ไอ พี โอ เนี่ยราคาพุ่งเอาพุ่งเอาเนอะเพื่อนมา peak อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า billion นะฮะหลังจากนั้นก็ถูกเทนะฮะตามธรรมชาติของ ไอ พี โอ นะฮะและตอนนี้นะเพื่อนกระแสกลับมาอีกครั้งนะครับ จากไตรมาสที่ดีมากๆนะครับของ Reddit ทั้งรายได้แล้วก็กำไรนะฮะจึงทำให้หุ้นเนี่ยทะยานขึ้นอีกครั้งนะฮะแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่ สามสิบห้า billion นะครับการเติบโตที่ผ่านมานั้นเพื่อนปี สองพันยี่สิบห้า นะตั้งแต่ต้นปีนะครับหุ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงของ Market Size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยังไม่เต็มปีนะมีสิทธิ์ว่าการเติบโตจะทะยานไปมากกว่านี้นะครับยังไม่มีประวัติอะไรให้ดูมากนะเนื่องจากว่าหุ้นเพิ่ง ไอ พี โอ มาได้แค่ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ สุขภาพหุ้นกันนิดนึงนะเพื่อนราคาในตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับแล้วก็ที่ผ่านมานั้นเพื่อนหลังประกาศไตรมงไตรมาสอะไรนะหุ้นก็ทะยานอย่างต่อเนื่องนะ Fair Value จริงๆนะเพื่อนราคาควรจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะฮะ หุ้นเนี่ยพุ่งเกินพื้นฐานไปหน่อยนะฮะจึงทำให้มีdownside เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็ Financial Health นั้นเพื่อนถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะอยู่ในเกณฑ์ Great Performance เลยนะครับได้ถึง สี่ คะแนนนะฮะแล้วก็หุ้นตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับ อ่าอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะจริงๆ หุ้นยังเข้าไม่ถึง สาม ปีด้วยซ้ำนะฮะเราดู time frame ที่ หนึ่ง ปีนะครับหุ้นบวกไปแล้ว สองร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แวะดูนะฮะ recap ไตรมาสที่เขาเพิ่งประกาศออกมาล่าสุดหน่อยนะ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะเขาบอกว่า Reddit เนี่ยเป็น community นะเพื่อนที่มาแรงมากๆนะฮะนี่เขาเปรียบเทียบให้เลยนะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งณตอนนี้นะครับที่มีผู้ใช้เติบโตอย่างต่อเนื่องนั้นเพื่อนนะครับเขาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเติบโต สอง เท่านะฮะซึ่งเติบโตจากแพลตฟอร์มที่หาข้อมูลเหล่านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Wikipedia นะฮะ YouTube นะครับ Forbes นะฮะแล้วก็ Gartner นะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกหลายเว็บไซต์เลยนะมี LinkedIn ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาโปรโมทออกมานะฮะเนี่ยมีทั้ง Reddit Answer นะ Reddit Insight นะ Search Engine นะครับหลายๆอย่างนะครับเขาก็โปรโมทประมาณนั้นนะครับในเชิงของ User นั้นเพื่อนไฮไลท์นะเขาบอกว่า User ที่ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย User ทั่วโลกนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยจุดสี่ ล้านคนนะทั่วโลกนะครับถือเป็นการเติบโตขึ้นนะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับและเพื่อนๆลองดูนะ User ในอเมริกาเองก็โตขึ้นครับแล้วก็ User นอกอเมริกาก็ถือว่าโตขึ้นมากๆนะครับเนี่ยสัดส่วนนะครับพอๆกันเลยนะระหว่างในอเมริกากับนอกอเมริกานะถือว่า User โตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะเพื่อนนี่นะครับเขาบอกว่า Reddit Answer เนี่ยมียอดผู้ใช้ถึง หก ล้านคนนะถือว่าโตขึ้น สิบ เท่านะถือว่าอืมค่อนข้างใช้ได้นะครับรายได้จากโฆษณานั้นเพื่อนก็ถือว่าทำได้ดีนะโฆษณานะยิงโฆษณาได้ดีมากขึ้นนะครับมีคนมาลงโฆษณามากขึ้นนะฮะผู้ใช้เนี่ยก็ยิงโฆษณาได้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการขายของนะฮะนู่นนี่นั่นนะครับลิงก์ไปแพลตฟอร์มอื่นได้นะครับมากขึ้นนะเพื่อนแล้วก็มีการประสบความสำเร็จนะครับจากการยิงโฆษณาด้วยนะครับในส่วนของงบการเงินนะเพื่อน Financial Highlight นะครับถือว่าอ่ะ คิว สอง Revenue นั้นเพื่อนก็ถือว่าเติบโตขึ้นครับทั้งรายได้ในส่วนของอเมริกานะซึ่งตอนนี้เป็นสัดส่วนหลักนะเพื่อนอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปด นะครับ million นะฮะแล้วก็รายได้นอกอเมริกานะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ million นะฮะก็ถือว่ารายได้ค่อนข้างเติบโตขึ้นนะเพื่อนในระยะยาวเนี่ยถือว่าโตขึ้นอยู่นะแม้ว่าไตรมาสที่หนึ่งปีสองห้าเนี่ยอาจจะลดลงบ้างนะครับแต่ถ้าเทียบกับไตรมาสเดียวกันนะครับของปีเดียวกันก็ถือว่าเติบโตขึ้นอยู่นะครับ คิว สอง นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะ average revenue per อ่า unique นะครับรายได้ต่อ user นะครับก็ถือว่าเติบโตขึ้นเช่นเดียวกันนะเพื่อนเนี่ยโตขึ้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ gross margin นะเพื่อนก็ถือว่า gross margin สูงทีเดียวนะครับอยู่ที่เกือบๆ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ operating expense ฮะค่าใช้จ่ายนะครับในการดำเนินงานนั้นเพื่อนก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับบริษัทกำลังลงทุนนะครับค่อนข้างหนักนะในหลายๆภาคส่วนนะครับก็อันนี้ก็เป็นอันที่ชี้ให้เพื่อนเห็นนะครับนี่นะฮะแล้วก็ net income นั้นเพื่อนรายได้สุทธิหลังจากหักค่าใช้จ่ายนะหักภาษีนู่นนี่นั่นเรียบร้อยนะฮะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกๆ หนึ่งร้อย บาทที่ลงทุนไปนะเพื่อนกำไร สิบแปด บาทนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเพื่อนอย่างน้อยบริษัทก็กำไรแล้วนะครับกำไรค่อนข้างสวิงนะเพื่อนแต่ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยกำไรมาถึง แปดสิบเก้า ล้านนะครับ ยู เอส นะก็ไม่แปลกใจเลยเนาะที่หุ้นจะพุ่งขนาดนั้นนะครับเนี่ยจาก คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าโตขึ้นมาแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับแล้วก็ Adjust EBITDA นะฮะก็เป็นอยู่ในแนวโน้มที่ค่อนข้างดีนะครับ Non-GAAP Margin นะฮะอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับก็ดูสถิติย้อนหลังนะครับเนี่ย revenue นะฮะ revenue growth นะเพื่อนก็ถือว่าโตประมาณ สองจุดหนึ่ง เท่านะฮะถ้าเทียบให้ทุกคนได้ดูนะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของ cash flow นะเพื่อน cash flow โตมากแค่ไหนนะในระยะยาวนะก็ถือว่าค่อนข้างโตอยู่นะเพื่อน free cash flow ก็คือแท่งสีเหลืองนะจะเห็นว่าโตขึ้นในทุกๆไตรมาสนะแม้ไตรมาสนี้อาจจะน้อยกว่า คิว หนึ่ง นิดหน่อยนะแต่ก็ถือว่า cash flow ก็ยังสูงอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ billion นะฮะ operating cash flow นะกำไรจากการดำเนินงานรายได้จากการดำเนินงานนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเพื่อนแท่งสีเขียวนะครับแล้วก็ CAPEX นะเพื่อนการลงทุนครับในด้านในด้านของการ set CAPEX นะฮะค่าใช้จ่ายต่างๆมีแนวโน้มลดลงนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะอันนี้ทั้งปีนั้นเพื่อนรายได้ทั้งปีนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะไม่ได้โตมากนะเพื่อนแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับงบนะต่างๆของ Reddit นะครับเปรียบเทียบกับคู่แข่งกันหน่อยนะเพื่อนคู่แข่งในตอนนี้นะฮะถ้าเอาแพลตฟอร์มที่มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะฮะคล้ายๆกันนะก็จะมี Pinterest นะฮะมี Snap นะฮะแล้วก็มี META นะครับซึ่งเป็นเจ้าตลาดอยู่ณปัจจุบันนะจริงๆแพลตฟอร์มเนี่ยมีความคล้าย X หรือว่า Twitter เดิมนะครับแล้วก็เนื่องจากว่า X เนี่ยไม่ได้อยู่ในตลาดนะเราก็เลยเปรียบเทียบให้ดูไม่ได้นะแต่จะขอเปรียบเทียบกับอีกสามเจ้านี้นะเพื่อนโดยการเปรียบเทียบให้เห็นนะระหว่าง อี พี เอส growth นะฮะ revenue growth นะแล้วก็ forward พี อี นะชี้ให้ทุกคนเห็นนะครับหุ้นที่มีความถูกมากที่สุดณตอนนี้นะฮะนั่นก็คือหุ้นของ Pinterest นะฮะ พี อี forward อยู่ที่ ยี่สิบ เท่านะฮะแล้วก็ META เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก เท่านะครับแล้วก็ Snap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เท่านะฮะในขณะที่ Reddit เนี่ยมีราคาที่สูงที่สุดนะฮะ forward พี อี อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ เท่านะถือว่าแพงมากๆณตอนนี้นะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยงนะที่จะเข้าไปลงทุนหุ้นอย่าง Reddit นะครับว่ามูลค่าในตอนนี้เนี่ยแพงเกินจริงมากๆนะครับแต่ถ้าเรามาดู อี พี เอส growth นั้นเพื่อนหุ้นที่การเติบโตของ อี พี เอส ดีที่สุดก็คือหุ้นของ Pinterest นะในขณะที่ META แล้วก็ Snap เนี่ยพอๆกันนะครับ แล้วก็ Reddit เนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งห่างมากนะครับจากทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ แต่ Revenue Growth นั้นเพื่อนหุ้นที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดในเชิงในเชิงของรายได้เติบโตนะฮะก็คือ Reddit นั่นเองนะเพื่อนเนี่ย Revenue Growth นะฮะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ META เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Snap อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ Pinterest อยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ชี้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า คู่แข่งในตลาดเนี่ยก็มีแต่เบอร์แข็งๆทั้งนั้นนะครับ Reddit ที่มานะครับเพิ่งจะเริ่มเป็นกระแสในตอนนี้เนี่ยถ้าจะ ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดนะเพื่อนก็ต้องแย่งนะครับผู้ใช้ทั้งจาก Snap ทั้งจาก META แล้วก็จาก Pinterest ได้นะซึ่ง META เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างแข็งมากนะเพื่อนมีทั้ง WhatsApp ใช่ไหมมีทั้ง Instagram ใช่ไหมเพื่อนแล้วก็ Facebook นะที่ผู้ใช้ทั่วโลกเนี่ยหลายพันล้านคนนะครับ ราคานะฮะถ้าเทียบกับกลุ่มแล้วก็เทียบกับ เอส แอนด์ พี นั้นเพื่อนจะเห็นว่า เอาชนะได้ทั้งกลุ่มแล้วก็ เอส แอนด์ พี นะครับราคาถือว่าพุ่งแรงมากๆนะขึ้นแรงลงแรงด้วยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ Reddit เนี่ย แน่นอนนะเพื่อนว่ายังเป็นหุ้นนะครับขนาดใหญ่ที่เพิ่งจะเข้ามาเป็นกระแสในตลาดนะครับในเชิงของความมั่นคงทางด้านรายได้เนี่ยอาจจะต้องคอยสังเกตไปอีกสักพักนะแต่ใครมองว่านี่แหละเป็นโอกาสนะครับที่จะทำให้ Reddit เติบโตได้ในอนาคตนะครับจากโมเดลรายได้ของเขาทั้งสามแบบนะฮะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับไม่แน่นะเพื่อนอาจจะได้หุ้นเด้งจาก Reddit ก็เป็นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อนมูลค่าที่มันสูงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มในตอนนี้เนี่ยมันคุ้มเสี่ยงหรือเปล่าที่จะเข้าไปลงทุนนะอันนี้เพื่อนๆเอาไปทำการบ้าน ต่อได้นะครับ เรามาดูราคากันหน่อยนะตั้งแต่ ไอ พี โอ มาราคาก็โอ้โหทะยานฟ้ามากนะครับแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาเป็นโอ้โหแทบจะเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับใครได้ที่ราคาตรงนี้เนี่ยก็น่าจะกำไรแบบเป็นกอบเป็นกำแล้วนะและในตอนนี้ก็ราคาปรับขึ้นมาได้ค่อนข้างสูงแล้วนะเพื่อนแท่งยาวๆนี้ก็คือจากไตรมาสนับที่รายได้โตแบบทะลักทลายนะฮะก็เลยมีวอลลุ่มเข้าเยอะขนาดนี้นะครับถามว่าในตอนนี้เนี่ยถ้าอยากได้นะฮะ ควรจะรอที่ราคาไหนดีนะครับตื้นที่สุดแต่แนะนำให้เข้าบางที่สุดนะก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะ แล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับแล้วก็จุดต่ำสุดนะครับแนวรับที่เขาเคยลงมาถึงนะครับอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสองนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะเพื่อนรายใหญ่เข้าค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าหุ้นนี้มีอนาคตไหมนะก็มีอนาคตนะครับขึ้นอยู่กับว่ายอด user เขาจะโตได้มากแค่ไหนแล้วก็สร้างรายได้จากโฆษณานะฮะการขาย Data ได้มากแค่ไหนนะครับถ้ามองในเชิงบวกเนี่ยผมว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่งบการเงินค่อนข้างสวยนะฮะแล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตจากธุรกิจ เอ ไอ นะครับแล้วก็การขยายตลาดต่างประเทศเพื่อนๆลองสังเกตนะว่า คนอเมริกาเนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับ Reddit เนี่ยแต่ตลาดต่างประเทศนะครับมีโอกาสอีกเยอะนะครับที่จะทำให้ Reddit เนี่ยเข้าไปตีตลาดในประเทศเหล่านั้นได้นะครับ แต่นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะมี มุมดีก็ต้องมีมุมที่ต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเพิ่ง ไอ พี โอ นะเพื่อนข้อมูลอาจจะมีให้ไม่มากนักนะครับ ไม่กี่ไตรมาสที่ประกาศออกมาเนี่ยมันค่อนข้างดูดีใช่ไหมแต่ในอนาคตเนี่ยมันก็ยังคงต้องลุ้นอยู่นะครับแล้วก็รายได้มันมันต้องเติบโตแบบก้าวกระโดดมากกว่านี้นะครับมันถึงจะคุ้มเสี่ยงที่จะเข้าไปลงทุนนะเพราะว่าเน้นย้ำอีกทีนะเพื่อนๆหุ้นในตอนนี้เนี่ยไม่ได้ถูกเลยนะครับหุ้นค่อนข้างแพงนะฮะอันนี้ก็ ฝากกับเพื่อนๆไว้นะครับแต่นะฮะใครเป็นสายซิ่งนะฮะก็ลองก็ลองดูนะครับอาจจะแย่ๆเข้าไปนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้เป็นสัดส่วนหลักนะครับไปเน้นพวกเทคนะไปเน้นธุรกิจที่มันเปลี่ยนโลกนะถ้าใครอยากจะเอาแบกพอร์ตนะก็ไปเน้นพวกนั้นก็เป็นทางเลือกที่น่าจะโอเคกว่านะครับอันนี้อันนี้มุมมองส่วนตัวนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะคิดต่างได้นะก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับแนะนำหุ้นเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวผมรออ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ